ท่าพ่อไว้ให้เราเป็นเจ้าทรัพย์พ่อจะไปเป็นโจรเพราะเราไม่เคยปล้นเลยพ่อเดี๋ยวจะไม่รู้กันเอา
อะไรนะ
จ้า
เออ
จ้า
โจรปล้นเว้ยโจร
อ้าวเฮ้ยโจรปล้นโจรปล้นนี่แน่นี่จัดการไปเลยนี่จัดการไปพ่อตีไปเลยตีไปเลยหัวแตกไอ้โจรพวกนี้ไอ้โจรภาคใต้โอ้ย
โจรปล้นเว้ย เอาเฮ้ยเดี๋ยว
โอ้ยพ่อ
โอ้ยเวน
จะตีกัน
ตูด
ปล้นกูเหรอ
เอาไปอะไรอ่ะ
ปล้นกู
จะตีใครเนี่ย
ถูกมึงเหรอ
ถูกผมผมไม่เล่นแล้ว
กูหลับตากูหลับตาตีขอโทษไว้วอน
เจ็บก็เจ็บเออ
ขอโทษขอโทษขอโทษ ขอโทษ เงียบ เดี๋ยวพาไปเที่ยวเกาหลี
จริงหรือ
จริงสิ
แน่นะ
โอ้แน่สิ
ไม่อยู่นะ
ไม่อยู่สิ
ใครออกตัง
มึงอ่ะ
งั้นผมไม่ไปผมเอาตังอะ
ทำอะไรเนี่ย
กูไม่มีตังค์ อ่ะ
กูเป็นโจร
ก็ผมเป็นเจ้าทรัพย์ผมก็ต้องหวงเงินทองข้าวของพอจะหามาได้
มึงไม่มีอ่ะ มึงไม่อยากไม่มีอาวุธกูมีอาวุธมึงต้องกลัวกูแท้
เอางี้พ่อตั้งชื่อเลยดีกว่า
ทำไม โอเค
ใช่
ได้ได้ได้ตั้งชื่อใช่ไหม
โจรมันต้องชื่อโหดพ่อ
โจรนี่มันต้องมีชื่อใช่ไหมเอางี้แล้วกันพอเป็นหัวหน้าชื่อคุณโจรโร
ใช่ ครับ
ทัน
โอ้
ฉันเนี่ยมีนามว่าลันโท
กูนะกระบองโตๆตีหัวโลทัน
นี่กูทำไม
ก็ชื่อฉันจะได้ลงไง
ไปเลยซ้อมไปกลางทาง
จะได้ลงตัว
ไป
ไป
ไปพ่อ
โอ้ยตีตัวหัวกู
ปล้นใครนะพ่อ
เออคุณลุงคุณรุ่งไปปล้นทะลุทองคำกับพ่อขายได้เอามาแบ่งกันไป
ขอบคุณครับผม
นัดแนะก็เสร็จเรียบร้อยสามพ่อลูกก็ออกไปดักปล้น
ไป
ขุนรุ่งเพื่อจะชิงพระพุทธรูปทองคำ แล้วจะได้ตามวัตถุประสงค์หรือไม่
เอาเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
นะสวัสดีครับ
โชคดีเว้ยเทพ
เออเดี๋ยวเฮ้ย มึง มึงจะไปไหน มึงจะไปไหนเอาไอ้นี่มึงจะไปไหน
ก็จะไปปล้น
ใช่
เดี๋ยวมึงออกมาดิสิ ไปกูรู้ว่าไปปล้น เมื่อกี้มึงเห็นไอ้คนนั้นไหม
เห็น
มึงทักทายโบกไม้โบกมือมึงรู้จักไหมใคร
เดี๋ยวถีบไปกูไม่ใช่คนบ้า
ทำไม
ไอ้เทพ
ฮะไม่ใช่
เทพ
ฮะ
เอาเอา
น่ะ
ใช่เขาห้า
ชื่อแล้วชื่อจริงเขา
เออชื่อจริงเขาสมบูรณ์
อ่า อ๋อ
สมบูรณ์
สมบูรณ์แย้มสี
สมบูรณ์อะไร อ่าชื่อสมบูรณ์แย้มหี
เฮ้ย แย้มสี
แย้มสี
เอ้กูไม่มีฟันตะล่อมมึงจะเอาอะไรก็กูนักหนา
อ๋อฟันไม่มี
เออสมบูรณ์แย้มเอ๋
แย้มสี ถาวรแย้มสี
ตาวอนแย้มหี
อือแย้มสี
ที่บ้านมึงแหวว
แหววแหววทั้งนั้นเนี่ยขิงขึงทั้งนั้นเลยเยอะเลย
ลูกแหวว ลูกแหววแย้มหี
ใช่
โอ้โหที่บ้านมึงแย้มหีเยอะเนาะ
แย้มสีเยอะ
เออ
พูดไม่ชัดยังขยันพูดอีก
แย้มสี
เออ
เออ
แล้วใคร
นี่แหละไอ้ขุนลุงไง ที่จะมาปล้นพุทธรูปทองคำนะ
แล้วเอาไง
มึงเข้าไปเลยไปขู่มัน
ฮะ
ขู่มันเลย
ไม่รู้จัก
มึง
แค่ขู่กลัวแล้ว
เอ อเชื่อสิรูปร่างลำบึกอย่างมึง
ง่ายนี่ว่า
อืมง่าย
ได้เงินใช้ไวด้วย
เป็นไงมึงดูลูกกูไว้
ฟอ
อ่า
เฮ้ย อะไรวะ
ฟอ
ตายแล้ว
มึงยังไงเนี่ย
ถ้ามันคุยอีกแต่ต้องสู้มันดีกว่า
เออ
ถ้าเราหนีกลัวมันก็
ขู่ไปขู่ไปลุกขู่ไปลุก
ขู่มันพ่อขู่มัน
ขู่เลย
พ่อ
โอ้โห มึงหนีมาทำไม
หมากัดงู
มึงนี่ใช้ไม่ได้ไอ้เว้นไปกลัวมันทำไมนี่มึงดูไว้สังวรสังวร
ไม่
ว่าไงครับ
วอมานี่ลูก
อะไรครับ
พึ่งเองได้คนเดียวเลย
พึ่งอะไรครับ
ไปจี้มัน
ไปจี้มันได้เลยเฮ้ยน้ำมานี่หน่อยมานี่หน่อย
โอเค
อะไร
นั่งก่อนนั่งพ่อพ่อนั่งพ่อนั่งพ่อนั่ง
เราจะรีบไปธุระ
พ่อนั่งเอาเอามือวางมือวางเอามือวาง
ทำไม กูด้วยเห
ทำไมล่ะ
เออเอามือวางเอามือวาง
รอ
ทำไม
จำจี้มะเขือเปาะแปะกระเทาะหน้าแว่นพายเรืออกแอ่นอาบน้ำท่าไหนอาบน้ำท่าวัดเอากระจกที่ไหนส่องเยี่ยมเยี่ยมมองมองนกขุนทองร้องวู้
มึงยังไงเนี่ย
เอ้าอะไรกันพ่อ
เอามีดไม้ไปจี้มันไม่จะเล่นจำจี้ไอ้นี่ก็เป็นไปกับเขาด้วย
ก็แกบอกให้จี้
ก็มาเรียกฉันเอ๊ะมึงจะเอาไงมึงจะเอาไงเนี่ย
มึงนี่ไง ดูกูไว้
เออ
มึงดูกูให้ดีได้จำเอาไว้
จำไว้
ครับ
เออ
ก่อนที่จะไม่ได้ดู
ท่าทางไม่น่าไว้ใจ
จำไว้
ผมไม่เป็นใคร
กูเป็นมหาโจร
มึงมาหาโจร
เออ
มึงบอกมาพวกมึงจอมเชื่ออะไรกันเนี่ย
วะ กูเป็นหัวหน้าคุณโจรโรทัน
ฉันเนี่ยมีนามว่าลันโท
แล้วมึงเล่า
กูก็บอกโตโตตีหัวโรทัน
ไอ้โจรลามัน
ไม่ใช่
แล้วมึงโจรอะไร
โลทัน
รอทัน
เออ
ฉันเนี่ยมีนามว่าลันโท
เออ
ไอ้โลกัน
เฮ้ยเออไม่
ไอ้โลกัน
ไม่ใช่
อะไรวะ
ขอโทษนะอย่าเพิ่งแทงนะ ค่อยๆเดี๋ยวมันโดนเดี๋ยวกูโดนตีอีก
คุณเจริญโรทัน โรทัน
ฉันนี่ไม่นามว่าลันโท
ก็มองโตโตตีหัวโรทัน
นี่มึงทำอะไรกูเนี่ย บ้าเปล่าต่อการพุทธรูปทองคำให้รอดตายไม่ให้มึงตาย
ไม่รู้ว่ามึงรู้ได้อย่างไร ว่าเรากำลังจะนำพระพุทธรูปทองคำไปเป็นข้าราชการ
จำไม่ได้เองจำไม่ได้เอง
ของสำคัญชิ้นนี้ ให้ใครไม่ได้หรอกเพราะว่าเป็น
งั้น
สำคัญแก่บ้านเมืองเรา
ไอ้โง่
งั้นมึงมา
ไอ้โง่
ไม่
เฮ้ย
เป็นข้าราชการโง่
ไม่อย่า ไม่
เอ๊ได้แล้วพอได้แล้ว
เอา
เอาไอ้ไอ้ไอ้บะไหลไส้เอ้ยมา
ขอบคุณมาก
และเมื่อขอดีๆไม่ได้การช่วงชิงพระพุทธรูปทองคำก็เกิดขึ้น
เฮ้ย เฮ้ย อย่านะอย่า ไม่ เอาของมา
พอได้แล้วได้แล้วพอ
ขอบคุณมากขอบคุณมันเป็นของสำคัญ
โอ้ไอ้บะไหลเอ้ย
เจ้าชุยเจ้าแชร์
เฮ้ย เอาอย่า
ต้องปฏิบัติตามผู้เป็นพ่อสั่ง
ไม่ อย่า อย่าออกไปไม่อย่าไม่
คือสรศักดิ์
อ้าวเฮ้ย
เป็นเหี้ยอะไรแย่งกันจังเลย ไอ้นั่นรับแล้วก็เอามาให้เขาเอานั่นได้
ตังยกยกกันหน่อยพี่ตัง นี่น้ากราบอะไรเนี่ย ฮะ
หมดแล้วพระพุทธรูปของเรา
อะไรนะ
พระพุทธรูปของเราไม่เหลือแล้ว
พ่อ
พระพุทธรูป
ใช่เรากินน้ำไปเป็นเครื่องบรรณาการ
พระพุทธรูปอะไรทองคำ
มันเป็นของสำคัญพระพุทธรูปทองคำ
พระพระทองคำ
ใช่
โอ้โหเกิดมาไม่เคยเห็นพระทองคำไอ้บอลดูดิ
ทำไมทำกันแบบนี้
โอ้โห
ทำไมถึงทำกันแบบนี้
อ้าว
ไม่รู้แล้วบ้านเมืองอะไรจะมีอันตราย ทำไม ไอ้พวกมหาโจร
ปลาเห็ดไม่ใช่พระพุทธรูปทองคำ พ่อ พระพุทธรูปทองคำเป็นไงมั่ง
กูกินเกตแล้ว
ปะโถเอ้ย
ปลาเห็ดไม่ใช่พระพุทธรูปทองคำ
ไอ้บ้านนอกเรียกโทษมัน
สมมุติเอาสิ
ที่แม่ก็เอามาให้เมื่อเย็นเนี่ย
จะเอาพระพุทธรูปทองคำมาเล่นกันนี้ไม่ได้เป็นเครื่องสักการะบูชาแล้วนี่เราเอานามมานี่ก็บาปกรรมพออยู่แล้ว
พ่อเป็นไงมั่งพระพุทธรูปทองคำ
แต่
แซ่บดี
ไม่ได้สิ่งสำคัญที่จะทำกันแบบนั้นไม่ได้
น้าองค์พระกลับไปเดี๋ยวพวกเกตผมขอ
ตะพายดีเดี๋ยวมดขึ้น
ไอ้โจรป่า
ว่าไง
พวกเจ้ากำลังจะหาเรื่องตายเจ้ารู้ไหมทางการแม้นจับเจ้าได้จะต้องมีโทษทำประหารชีวิต
ได้แล้วมึงก็ตายซะเถอะ
อ้าวเฮ้
แผนของสรศักดิ์ยังคงดำเนินต่อไป
มึง
อ้าว
เป้าหมายคือช่วงชิงพระพุทธรูปทองคำในที่สุด
ช่วยแช่
พ่อเอาไงพ่อ
นำพุทธรูปทองคำไปที่บ้านอีกสามวันพอจะเอาไปขายแล้วแบ่งกันสามส่วน
โอเค
แน่นอนนะ
เออ
พระพุทธรูปทองคำก็ตกไปอยู่ในน้ำมือของสรศักดิ์กับเจ้าช่วยเจ้าแชร์
กำจัดมันได้ยังไงแกอยากรู้แกตามมาดูเลยแม่